สวัสดีค่ะท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้มาแล้ว ตามต่อลาวพัฒนาพ่อสระแก้วกันเลยเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้พ่อสระแก้วท่านผู้ชม คลิปหน้าเจอกันกับรวมเลขเด่นห้าสูตรแอดมินหนูน้อยเด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่รอรวมเลขเด่นหนูน้อยท่านผู้ชม ลงให้เป็นคลิปสุดท้ายเด้อค่ะเด้อ รวมทุกเซียนท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปรับชมแนวทาง ท่านใดที่เข้ามาแล้ว หนูน้อยฝากเช่นเคยเด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม พ่อแม่ท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มไลน์ฟรีก็อย่าลืมแอดไอดีไลน์ NOO1599 นะคะ ท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มนำหมู่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็แอดมินหนูน้อยฝากแน่เด้อคุณพ่อคุณแม่ อีกหนึ่งช่องทาง ฝากไปกดติดตามทางติ๊กต็อกให้นำแน่เด้อค่ะเด้อ หนูน้อยสิไปปักตะกร้าขายของในช่องติ๊กต็อกท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่อยากได้สินค้าถูกๆเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าตอนนี้ติ๊กต็อกหนูน้อยคนบ่ทันครบ 1,000 คนเด้อค่ะเด้อ กฎกติกาทางช่องติ๊กต็อก มีเพื่อนครบ 1,000 คน สิปักตะกร้าได้ท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่อยากจะได้ของถูกๆเนาะค่ะเนาะ ก็ลองเข้าไปเบิ่งท่านผู้ชมว่าหนูน้อยสิมีอีหยังมาปักในตะกร้าให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแหน่ แต่ว่าตอนนี้ขอผู้ติดตามก่อนเด้อค่ะเด้อ ฝากเป็นกำลังแรงใจกับพ่อๆแม่ๆคือเก่านั่นล่ะท่านผู้ชม อย่าลืมเข้าไปกดติดตามให้นำเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้มาตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะ แนวทางลาวพัฒนาพ่อสระแก้วท่านผู้ชม พ่อสระแก้วงวดที่ผ่านมา วิ่งรูดของพ่อเข้าไปที่เด่น 5 หลักหน่วยของพ่อเข้าไปที่เด่น 5 คือกันท่านผู้ชม บ่ติดหลักร้อยเลยเนาะค่ะเนาะ 4 7 9 1 บ่ติดหลักร้อยเลย หลักร้อยก็คือ 2 ท่านผู้ชม หลักร้อย รู้สึกว่าหนูน้อยบ่ทันได้วางให้พ่อแม่พี่น้องเด่นเนาะท่านผู้ชม หลักร้อยหนูน้อยงวดที่ผ่านมาก็หลุดท่านผู้ชม เอา เดี๋ยวหลักร้อยหนูน้อยวางให้ในคลิปหน้าพร้อมกับรวมเลขเด่นหนูน้อยเลยเด้อค่ะเด้อ หลักหน่วยบนล่างของพ่อสระแก้วท่านผู้ชมอย่าเผลออย่าพลาด ท่านใดที่ ที่มักซื้อเลขบ่กลับเนาะท่านผู้ชมกะมาเบิ่งของพ่อสระแก้วเด้อค่ะเด้อหลักหน่วยของพ่อสระแก้ว บนล่างเด้อท่านผู้ชม เป็นบนล่าง แต่ว่าถ้ามา เข้าล่างหลายกว่าบนเด้อท่านผู้ชม แต่ว่างวดที่ผ่านมานั่นไปบนเนาะค่ะเนาะหลักหน่วยพอขึ้นไปบนท่านผู้ชม5กับ5เลขออก0532เนาะค่ะเนาะเอาคลิปนี้มาตามกันต่อเลย แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณแนวทางพ่อสระแก้วเด้อค่ะเด้อหลักหน่วยพ่อสระแก้วอย่าเผลอเด้อท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ ตั้งแต่ว่างมากกับบ่ท่านในรถเนาะท่านผู้ชมหลักหน่วยของพ่อสระแก้ว หลักหน่วยบนล่าง พ่อสระแก้วนะคะเด่นวิ่งรูดนะคะสำหรับเลขเด่นนี่ท่านผู้ชมเลขเด่นเลขรูด มองนี่ไปได้ทุกหลักเด้อค่ะเด้อเลขเด่นวิ่งรูด9 5 7เด่น9 5 7นะคะงวดนี้เด่นตัวเก่าเด่นตัวเก่าเด้อท่านผู้ชมเด่น9 5 7 9 5 7นี่ไปได้ทุกหลักเด้อท่านผู้ชม ต่อมาหลักหน่วยท่านผู้ชมส่วนหลักหน่วยนี่ท่านผู้ชมหลักหน่วย หลักหน่วยบนล่างเด้อท่านผู้ชมหลักหน่วยเป็นบนล่างนะคะส่วนมากสิมาล่างเด้อค่ะเด้อเน้นล่างนะคะหลักหน่วยเน้นล่าง หลักหน่วยนะคะมี8 7 9 6 1 3หลักหน่วยบนล่างเด้อท่านผู้ชม จับคู่ 49 39 09 19 47 37 07 และ 17 นะคะ มื้อนี้สิไปจังใดน้อท่านผู้ชม ลาวพัฒนา ชุดสามตัว งวดนี้พ่อมีชุดสามตัวให้นำเด้อท่านผู้ชม ชุดสามตัวนะคะ มี 980 982 780 และ 782 นะคะ เอาท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ แนวทางลาวพัฒนาพ่อสระแก้วนะคะ เน้นเจาะ 39 19 17 980 780 นะคะ ท่านผู้ชมอย่าลืมเด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ พ่อสระแก้ว เคยได้บอกไว้ว่าให้เบิ่งสี่ตัวท้ายนี่เด้อค่ะเด้อ สี่ตัวท้ายนี่มันสิเป็นหลักร้อยท่านผู้ชม อาจลองแนมเบิ่งท่านผู้ชม เทียมมันมา 9613 นี่ อาจสิเป็นหลักร้อยเด้อค่ะเด้อ อาจสิเป็นหลักร้อยท่านผู้ชม 9613 นี่ แต่ว่างวดวังหนึ่งหันบ่มีเนาะค่ะเนาะ งวดวังหันบ่มีสองท่านผู้ชม หลักร้อยก็คือสอง ท่านใดที่รอหลักร้อยหนูน้อย หนูน้อยวางให้คลิปหน้าพร้อมกับรวมเลขเด่นห้าสูตรหนูน้อยเด้อท่านผู้ชม มันบ่เข้าเนาะท่านผู้ชม หลักร้อยหนูน้อย เข้าแน่หลุดแน่ หลังๆมานี่หลุดแล้วเด้อท่านผู้ชม ถ้าเบิ่งงวดนี่สิเข้าบ่ท่านผู้ชม งวดบ่หนึ่งหันหลุดเด้ท่านผู้ชม หลักร้อยหนูน้อย เอาสำหรับท้ายคลิปนี้ท่านใดที่จะสั่งของเนาะค่ะเนาะ สบู่ กาแฟยาสีฟัน สบู่มีแล้วเด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่หนูน้อยสั่งของมาแล้ว สำหรับสบู่ท่านใดที่จะสั่งก็คือ จะมีสองสีนะคะ ชมพูเลี้ยงขาวกับน้ำนมข้าว แพ็คละ 190 บาท ส่งฟรีตั้งแต่แพ็คแรก กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ จะมีโมโนกับขาวชะงุ้ม โมโนบำรุงสายตา ขาวชะงุ้มแก้ปวดเมื่อยนะคะ แล้วก็ยาสีฟันท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากนะคะ ใช้ได้ตั้งแต่เด็ก 7 ขวบขึ้นไปนะคะ สำหรับยาสีฟัน สกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้เด้อท่านผู้ชม กาแฟกล่องละ 260 บาท 2 กล่อง 520 บาท ส่งฟรีนะคะ ยาสีฟันหลอดละ 190 บาท 2 หลอดส่งฟรี สบู่แพ็คละ 190 บาท ส่งฟรีตั้งแต่แพ็คแรก หนูน้อยขอแบบโอนเด้อท่านผู้ชม ตอนนี้ช่วงนี้หนูน้อยงดเก็บเงินปลายทางเด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่จะสั่งของนะคะเนาะ ไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ขอเป็นแบบโอนเด้อท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ